โอกาสสุดท้ายที่คุณจะได้มาฮาเต็มเสียงกับละครเวทีสุดแซ่บลำซิ่งซิงเกอร์ ไม่ว่าจะเป็นตู้ดิเรกกับบทบาทหัวหน้าวงลำซิ่งสุดเขี้ยว
ผมเฮียเขี้ยวครับเฮียเฉยๆครับ ไม่ต้องแถมไม่โทร
หรือซันนี่ยูโฟที่ปล่อยมุกเรียกเสียงฮาสนั่นได้ทุกรอบ
นี่ดีกว่าไอ้แวว ฉีดหน้าแบบเจ๊ซิลิโคนละ2หลอดนะ หน้าเปลี่ยนด้วยสวยด้วยแบบเจ๊ไง
และที่สร้างความเซอร์ไพรส์กับคนดูมากที่สุดคงหนีไม่พ้นตู่นันทิดา ที่สลัดคราบดีว่ามาแดนซ์สุดแซ่บกันเลยทีเดียว ลำซิ่งซิงเกอร์ ละครเวทีที่ใครดูก็บอกว่าชอบ จนต้องเพิ่มรอบความฮาในวันที่ 1-3 และ 8-10 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้น พร้อมโปรโมชั่นสุดเก๋ ซื้อ 4 ฟรี 1 เฉพาะรอบค่ำเท่านั้น อย่าช้ารีบจองบัตรได้แล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา